สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy Cell Happy Life นะคะ ทุกวันจันทร์ตอน สี่โมงเย็นนะคะ เป็นรายการที่จะคุยสัพเพเหระเรื่องของ Anti Aging ที่ทุกคนควรจะรู้นะคะ เอ่อ เพื่อดูแลเซลล์ของเราให้มีความสุข เมื่อเซลล์ของเรามีความสุขชีวิตของเราก็จะมีความสุขตามมานะคะ โอเค วันนี้หัวข้อที่หมอจะนำมาพูด คือ ห้า อย่างที่คนเครียดง่ายชอบทำนะคะ เรื่องความเครียดเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลยต่อเรื่องของ anti aging นะคะ โดยเฉพาะความเครียดสะสมนะ ไอ้เครียดมาเครียด เครียดแบบว่าระยะสั้นๆเนี่ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป อันเนี้ยไม่ ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเครียดสะสมเป็นระยะเวลานานๆเนี่ย เราพบว่ามีผลทำให้เซลล์ของเราน่ะแก่เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำส่งผลให้เราอ่ะดู ดูแก่เร็วขึ้นด้วยนะ ซึ่งเราก็จะพบว่า คนที่มีความเครียดสะสมเป็นเวลานานเนี่ยมักจะดูโทรมแล้วก็ป่วยง่ายกว่าคนที่ไม่เครียดนะ ทีนี้เมื่อเราเครียดเนี่ยร่างกายเกิดอะไรขึ้นนะคะ ร่างกายจะตอบสนองโดยการหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมา ซึ่งได้แก่ฮอร์โมนคอร์ติซอลแล้วก็เอพิเนฟรินนะคะ ซึ่งฮอร์โมนสองตัวนี้จะทำให้เกิดอัตราการเต้นของหัวใจที่เร็วขึ้น ความดันที่สูงขึ้นนะ แล้วก็ยังไป ยังร่างกายเนี่ยยังไปแบบยับยั้งปฏิกิริยาที่จะ ที่จะลดทอนไอ ไอปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจากฮอร์โมนสองตัวนี้ด้วย ก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบหายใจตื้นนะคะ แล้วก็รู้สึกหายใจไม่เต็มอิ่มตลอดเวลาเนาะ ซึ่งอันเนี้ยมันมาจากเรื่องของความเครียดนะคะ เมื่อมี เมื่อเรามีความเครียดเรื้อรังเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยนะคะ ไอ้ที่ฮอร์โมนที่หลั่งออกมาก็จะเป็น ก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเวลา แม้กระทั่งใน ในเวลาที่เราหลับนะคะ ซึ่งมันทำให้กระทบต่อการนอนหลับของเรา ทำให้เราหลับไม่ลึกนะคะ แล้วก็คุณภาพในการนอนลดลงนะ ทีนี้พอในระยะยาวเนี่ย มันก็จะเกิดผลทำให้ฮอร์โมนเกิดการรวนนะคะ จนทำให้เกิดภาวะหนึ่ง ซึ่งใน ในทาง anti aging เนี่ย เราเรียกว่าภาวะต่อมหมวกไตล้า ก็คือคนไข้จะมีอาการที่ มีอาการเหนื่อยง่ายโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็เลยจะมาพูดกันว่า ไอ้ห้าอย่างอ่ะที่คนที่มีความเครียดง่ายเนี่ยชอบทำมันคืออะไรบ้างนะคะ เพื่อที่ถ้าเกิดว่าเราเป็นอยู่เนี่ยเราจะได้มีการปรับเปลี่ยนเพื่อลดทอนไอ้พฤติกรรมเหล่านี้ทั้งหลายนะคะทำให้เราลดโอกาสที่จะเกิดความเครียดสะสมตามมาได้นะคะ ข้อแรกเนี่ยเกิดจากพฤติกรรมที่ หลายคนชอบเป็นนะคะ โดยเฉพาะใน ในปัจจุบันที่ทุกอย่างมัน ทุกอย่างมันแบบว่าเร่งรีบมีอะไรให้เราแบบว่าเข้า เข้าไปดูเข้าไปศึกษาตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็เลยเกิดการนอนดึกนะ อย่างแรกที่ทำให้ที่คนเครียดง่ายๆอ่ะชอบทำบ่อยๆ ก็คือชอบนอนดึกนะคะ หรือว่านอนไม่เพียงพอเป็นประจำนะ เวลาที่เรานอนดึกนะคะ ปฏิกิริยาของร่างกายเนี่ยก็จะหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมานะ แล้วก็ ถ้าเกิด เป็นอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยอ่อนเพลีย แล้วพอเรานอนไม่พอเนี่ยตื่นขึ้นมาตอนเช้าเราก็จะรู้สึกอ่อนเพลียนะคะ ร่างกายก็ต้องหลั่งฮอร์โมนพวกนี้ออกมาเพื่อให้เราสามารถดำรงชีวิตได้ในวันนั้นได้นะคะ นี่มันปัญหามันก็จะเกิดว่าเวลาที่เราต้องใช้ฮอร์โมนไปกับความอ่อนเพลียจากการที่เรานอนดึกเป็นประจำนะ พอมีความเครียดมากระทบเพียงนิดนิดหน่อยนะ เราก็จะรับมือกับมันไม่ได้แล้วนะคะ ก็จะเกิดปัญหาทำให้เรารู้สึกเครียดง่ายกว่าปกติได้นะ ส่วนข้อที่สองก็เกิดจากพฤติกรรม ของเราเช่นกัน ก็คือการรับประทานอาหารที่ไม่เป็นเวลานะคะ เช่นเวลาที่ ควรกินอาหารเช้าเราก็ไม่ยอมทานนะคะ อาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ตื่นไม่ทันสภาพการจราจรหรืออะไร ทั้งหลายทำให้เราไม่ไม่รับประทานอาหารนะคะ ปล่อยจนเรามีอาการหิวมากๆเกิดขึ้น ซึ่งช่วงนั้นเป็นภาวะที่น้ำตาลมันตกแล้ว พอน้ำตาลตกปั๊บร่างกายก็จะตอบสนอง ว่า ตอนนี้เรามีความเครียดอยู่นะคะ ก็จะหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมาอีกนะ แล้วพอเราเป็นแบบนี้บ่อยๆ คือทานอาหารไม่ตรงเวลาปล่อยให้น้ำตาลตกเยอะ แล้วค่อยไปหาของกินนะคะ มันก็จะเกิด อาการที่เรียกว่าโมโหหิวเกิดขึ้นนะ คือในช่วงที่น้ำตาลตกเนี่ย หลายๆคนที่เคยเป็นจะรู้เลยช่วงนั้นเราจะหงุดหงิดง่าย มีใครมาพูดจาไม่เข้าหู หรือทำอะไรที่เราไม่ชอบนะคะ เราก็มักจะโกรธแล้วก็เครียดง่ายกว่าปกติที่ที่เราเคยเป็นนะคะ ก็มาจากการที่เราทานอาหารไม่เป็นเวลานั่นเอง จนน้ำตาล ไม่เพียงพอในการที่จะ ใช้ใน ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ไอ้สองข้อแรกเนี่ยไม่เท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่สามารถปรับได้ ง่ายนะคะ ส่วน ข้อถัดมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพบางอย่างแหละ เราพบว่าบุคลิกภาพบางอย่างมีผลทำให้เราเป็นคนที่เครียดง่ายกว่าปกตินะคะ มาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง ข้อที่สามคือ เป็นบุคลิกภาพที่ชอบมองโลกในแง่ร้ายนะคะ คือเอ่อ บางคนจะมี mindset ที่ว่า ชีวิตฉันเนี่ยไม่ไม่เคยมีอะไรที่เป็นดังใจเลยนะคะ หรือว่าเป็นแบบ ฉันเนี่ยแหละเป็นศูนย์รวมของความผิดหวังทั้งหมดนะคะ ความโชคร้ายความสิ้นหวังเนี่ยคือ <laughs> นี่คือตัวเรานะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคิดในความเป็นจริงมันไม่มีใครหรอกที่มันจะโชคร้ายแล้วก็ผิดหวังไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างนะคะ แต่ว่าการที่เราคิดอย่างเงี้ยมันทำให้เรามักจะไปโฟกัสอยู่กับเรื่องที่ไม่ดีไม่ดีนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่เราจะไปเจอสิ่งที่เรา พร่ำบ่นหรือว่า คิดว่ามันต้องไม่เป็นดั่งใจ มันต้องไม่ได้ มันต้องผิดหวังอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราไปประสบเจอกับไอ้เรื่องเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคะ ซึ่งคนที่มีความคิดแบบนี้ก็จะทำให้เป็นคนที่เครียดง่ายนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีความหวังอะไรเลยเนาะ มีอะไรมากระทบนิดนึงเราก็จะรู้สึกแบบเครียดไป ไปก่อนแล้วนะคะ โดยที่บางครั้งมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าชอบคิดว่า เอ่อ ชีวิตเนี้ยเราต้องเจอเรื่องไม่ดีมากกว่าเรื่องที่ดี นะคะ ซึ่งมันไม่เป็นความจริงนะ เอ่อ คนเราเวลาเจอเรื่องต่างๆอะค่ะ ในเหตุการณ์ทุกอย่างถึงแม้มันจะเลวร้ายที่สุดมันก็ยังจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเสมอนะคะ แต่ว่าคนที่มีการมองโลกในแง่ร้ายเนี่ยมักจะโฟกัสมองแต่เรื่องที่มันไม่ดีนะคะ ในเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยคนนึงมองเรื่องไม่ดีกับคนนึงมองเรื่องที่ดี มันก็ทำให้ มันก็ทำให้มีปฏิกิริยาตอบสนองที่แตกต่างกันแล้วนะคะ ใครที่เฝ้ามองแต่เรื่องไม่ดีเนี่ยก็จะทำให้เราอ่ะมีความเครียด มากกว่าคนที่เขามองเห็นเรื่องดีๆในเหตุการณ์นั้นๆนะคะ เหมือนกับเรามองผ้าที่เป็นสีขาวเนี่ยแล้วมันมีจุดสีดำอยู่หนึ่งจุดเนี่ยไอคนที่มองโลกในแง่ร้ายก็มักจะเพ่งอยู่กับว่ามันมีจุดสีดำอยู่บนผ้านะคะ คือผ้ามันสกปรกนะ แต่ในขณะที่ บางคนเนี่ยเขามองเห็นสิ่งไอ ผ้าสีขาวที่ที่มันไม่เปื้อนนะคะ ซึ่งอันเนี้ย มันเป็นวิธีการมองที่แตกต่างกันเท่านั้นเองนะถ้าเกิดว่าเรามัวไปเพ่งกับไอ้จุดที่มันจุดสีดำที่มันอยู่บนผ้าสีขาวทั้งผืนเนี่ยบางทีแบบเป็นจุดแค่มุมๆเราก็ยังไปโฟกัสอยู่นั่นแหละว่ามันเปื้อนมันเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ทำให้เราเครียดโดยที่ไม่จำเป็นนะ แล้วหรือว่า เออมักจะมองว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆนะคะคือจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องมี อะไรที่ผิดพลาดสักอย่างแน่ๆมันจะไม่ประสบความสำเร็จโดยที่ไม่มีเรื่องผิดพลาดเลยนะคะ คือจริงอยู่ว่าในการทำทุกอย่างเนาะหรือว่าจะเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะเราควรที่จะระวังในส่วนที่เรา รู้อยู่แล้วว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะก็คืออันนั้นนะเขาเรียกว่าระวังนะระวังก็คือเหตุในเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเห็นเนี่ยเราก็แค่ทำยังไงเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นนะแต่ว่าคนที่มองโลกในแง่ร้ายเนี่ยจะมองไปไกลกว่านั้นก็คือ มองจนระแวงระแวงว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีสิ่งผิดพลาดเกิดขึ้น แน่ๆแน่นอนนะคะซึ่งอันเนี้ยความคิดแบบเนี้ยมันจะทำให้ เราอ่ะเป็นคนที่เครียดง่ายกว่าคนทั่วไปนะคะ มาถึงข้อสี่นะข้อสี่คือความรู้สึกที่เป็นศัตรูกับผู้อื่น ตลอดเวลานะคะชอบไม่ว่าจะชอบทำร้ายผู้อื่นด้วยร่างกายหรือว่าใช้คำพูดถากถางนะคะไอ้ที่ชอบทำร้ายผู้อื่นด้วยทางร่างกายเนี่ย อันนี้เรามันชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าใครที่ชอบตีรันฟันแทงหรืออะไรเงี้ยมันก็ อะไรนิดนึงเขาก็เครียดเขาก็หงุดหงิดได้แล้วนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่คนส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะความคิดมากกว่าเช่นอะไรบ้าง การรู้สึกเป็นศัตรู ต่อผู้อื่นเนี่ยคนเหล่านี้มักจะคิดว่าตัวเอง รู้มากกว่าคนที่สอนหรือสั่งเสมอนะคะหรือเรียกว่าเป็นพวกแบบน้ำเต็มแก้วนะคะคือรู้สึกว่าฉันรู้ทุกอย่างในโลกนี้นะไม่ว่าใครจะมาพูดหรือจะมาบอกอะไรก็จะไม่เชื่อนะคะก็จะคัดค้านเสมอและก็คิดว่าคนที่พูดสิ่งเหล่านั้นน่ะพูดผิดนะถ้าเกิดไม่ตรงกับความคิดของตัวเองนะคะซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้เราเครียดโดย โดยที่ ไม่จำเป็นนะคะ มันไม่มีใครที่จะรู้หมดทุกอย่างบนโลกนี้นะคะเพราะนั้นแต่ละคนเนี่ยก็จะมีจุดเด่นแล้วก็มีสิ่งที่ตัวเองรู้เนี่ยแตกต่างกันไปนะคะอย่าเอาตัวเองไปตัดสินคนอื่นว่า สิ่งที่เรารู้เนี่ยถูกต้องอยู่คนเดียวนะคะแล้วก็มองว่าคนอื่นน่ะ พูดผิดเสมอทำผิดเสมอนะคะอันนี้จะทำให้ จะทำให้คุณน่ะเป็นคนที่เครียดง่ายกว่าปกติได้นะ แล้วก็บางคนเนี่ยนอกจากว่าคิดว่าคนอื่นพูด ผิด ถ้าไม่ตรงกับตัวเองแล้วเนี่ยยังชอบไปสอนคนอื่นด้วยนะคะแล้วพอไปสอนไปสอนคนอื่นโดยเฉพาะคนใกล้ตัวไอ้คนใกล้ตัวนี่แหละที่มักจะไม่เชื่อในสิ่งที่เราพูดนะคะ แล้วพอเราไปสอนคนอื่นแล้วเขาไม่เชื่อเขาไม่ทำตามอันนี้ก็เครียดนะ ก็ทำไมเขาถึงไม่เชื่อเราทำไมเขาถึงไม่ทำตามเรานะคะเพราะว่าเราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนั่นเองนะคะ ส่วน อีกอันนึงก็คือบางคนเนี่ย ไว้ไม่ไว้ใจคนอื่นเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในการเป็นศัตรูต่อผู้อื่นนะคะก็คือไม่สามารถไว้ใจใครได้นะคะรู้สึกว่าถ้าเกิดมอบหมายงานให้ ให้ใครบางคนเนี่ยมันต้องมีเรื่องผิดพลาดแน่เลยนะคะถ้าเกิดว่า ใครที่คิดแบบนี้สุดท้ายเราต้องทำเองทุกอย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราไม่สามารถไว้ใจใครได้นะคะมันก็จะทำให้เราเครียดเพราะว่า เราต้องทำทุกๆอย่างตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบเงี้ย มันเราไม่สามารถทำทำ สิ่งเหล่านี้ได้ในเวลาที่จำกัดอยู่แล้วนะคะก็จะทำให้เรามีความเครียดง่ายกว่าคนอื่นนะ ชอบหงุดหงิดกับนิสัยคนอื่นตลอดเวลานะคะมีใครเคยเป็นไหมคือ ใครพูดอะไรหรือว่าทำอะไรที่มันดูขัดหูขัดตาอันนี้ก็จะไปพานไปหงุดหงิดเขานะคะไอ้ที่คนที่ใกล้ตัวหรือว่าคนที่อยู่ใน อยู่ในที่ทำงานเดียวกันอันนี้ไม่เท่าไหร่นะคะบางคนลามไปถึงในโซเชียลนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราแบบเออดู ดูโซเชียลอะไรกัน วันละหลายๆชั่วโมงนะคะสิ่งที่คนโพสต์ในโซเชียลทั้งหลายเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเกิดไปหงุดหงิด กับการกระทำของเขากับสิ่งที่เขาพูดนะคะโดยที่บางทีเราก็ไม่ได้รู้จักเขาเขาก็ไม่ได้รู้จักเรานะคะอันนี้แหละก็จะทำให้เราเครียดง่ายกว่าคนทั่วไปเนาะเพราะว่า คือแค่แค่หงุดหงิดกับในที่ทำงานหงุดหงิดกับคนในครอบครัวเนี่ยมันก็พอสมควรแล้วนี่ยังไปลามไปหงุดหงิดคนทั่วโลกนะคะแบบดูอะไรแล้วก็ไม่พอใจอย่างเงี้ยก็ก็หงุดหงิดเขาหมดนะอันนี้เรียกว่าคุณ มีสิ่งมี พฤติกรรมบุคลิกที่เป็นแบบศัตรูต่อผู้อื่นอยู่นะคะ หรือว่าบางคนก็จะแสดงออกด้วยอาการโกรธง่ายนะคะแล้วก็ มีความคิดว่าทุกคนเนี่ยต้อง ให้ความเคารพ ตัวเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมให้ความเคารพเรา เราก็จะโกรธแล้วก็หงุดหงิดนะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราไปในสถานที่อย่างเช่นร้านอาหารอย่างเงี้ย แล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นลูกค้าแล้วต้องได้รับบริการที่ดีที่สุดอย่างที่เรา คาดหวังเอาไว้นะคะ แล้วก็ทำไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังเนี่ย เราก็จะ ไปหงุดหงิดไปเครียดกับสิ่งที่เขาทำแล้วนะคะ อันเนี้ยเรียกว่า คุณอาจจะมีเรื่องของรู้สึกเป็นศัตรูกับผู้อื่นอยู่นะคะ มาข้อที่ห้านะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะว่า อะไรที่คนที่เครียดง่ายชอบทำนะคะ ข้อที่ห้าก็คือชอบคิดหมกมุ่นเนาะ หมกมุ่นก็คือเป็นเรื่องที่มันเกิดไปแล้วนะคะในอดีต แล้วเราก็เอากลับมาคิดซ้ำคิดวนอยู่นั่นแหละนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีด้วยนะคะไอ้เรื่องดีๆเนี่ยเราก็มักจะดีใจแล้วเราก็จบไปนะคะ แต่ไอ้เรื่องที่มันไม่ดีเรื่อง เรื่องที่แบบรู้สึกอับอายหรืออะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย ชอบเอามาคิดนะคะ วนคิดแต่เรื่องที่ตัวเองไม่ค่อยอยากจะคิดถึงนะคะ หรือว่าหยุดคิดเรื่องเรื่องของตัวเองที่มันผิดพลาดไปไม่ได้ แล้วก็คิดวนๆซ้ำๆ เอาเหมือนแบบเอาเทปมาเล่น เล่นซ้ำๆบ่อยๆนะคะ ทั้งๆที่เรื่องมันจบไปแล้วนะ หรือว่าบางคนก็คิดถึงเหตุการณ์ในชีวิต ที่มันผ่านมาแล้ว ที่มันไม่ได้มีผลอะไรกับตัวเองนะตอนนี้แล้วนะคะ แล้วก็เก็บมาคิดให้มันเครียดมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรือว่าอย่างที่บอกว่าไอ้เรื่องที่อับอายหรือไม่พอใจเนี่ยก็เก็บแค้นฝังหุ่นอยู่กับตัวนะคะ ไม่ยอมปล่อยมันไปสักทีนะคะ คนไหนที่เคยทำให้เรารู้สึกไม่พอใจ รู้สึกโกรธนะคะ ก็จำมันอยู่อย่างนั้น ถึงแม้เขาจะแบบ เปลี่ยนไปแค่ไหน เราก็จะยังจำเรื่องเรื่องเหล่านั้นนะคะ อันเนี้ยเข้าข่ายว่า คุณชอบคิดหมกมุ่นอยู่นะคะ แล้วก็พฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยแหละที่ทำให้เราเป็นคนที่เครียดง่ายกว่าคนทั่วไปนะ สำหรับวิธีการแก้ไขนะคะ ไอ้อย่างที่เรื่องพฤติกรรมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แก้ไขได้ง่ายนะคะ ปรับเวลาเรื่องการนอนนะ ไม่เล่นพวกโซเชียลอะไรในช่วงก่อนนอนนะคะ หรือว่าปิดโทรทัศน์ให้เร็วขึ้นนะ จัดบรรยากาศห้องให้พร้อมกับการนอนนะคะ เพื่อให้เข้านอนเร็วขึ้นนะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะ ส่วนข้อที่สองก็คือเรื่องของการกินไม่เป็นเวลานะคะ ถ้าเกิดว่ารู้รู้อยู่แล้วว่าช่วงไหนที่เราอาจจะไม่สามารถทานอาหารได้ตรงตามเวลานะคะ ก็อาจจะต้องมีพวกแบบ snack ที่เป็น healthy snack ต่างๆนะคะ หรือว่าวางแผนเรื่องอาหารตั้งแต่วันก่อนหน้าเนาะ เพื่อที่เราจะได้ ไม่เกิดภาวะที่ อดอาหารไปจนน้ำตาลตกนะคะ แล้วก็เกิดภาวะโมโหหิวขึ้นนะ แต่ในส่วนของเรื่องของทัศนคติต่างๆนะคะ เรื่องของ ไอ้ บุคลิกบางอย่างนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะว่าเราจะมีวิธีแก้ไขยังไงนะคะ เราควรจะแก้ไขที่ทัศนคติของเรานั่นเองเนาะ อย่างเช่น หยุดมองความพ่ายแพ้ว่ามันเป็นความล้มเหลวนะคะ การพ่ายแพ้ก็คือแค่ประสบการณ์ประสบการณ์หนึ่งที่บอกว่าอย่างเนี้ยมันไม่ work ก็แค่นั้นเองนะคะ แต่มันไม่ใช่แปลว่ามันล้มเหลวว่าเราจะไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มันคนละเรื่องกันเนาะ ข้อที่สองก็คือ รู้จักเคารพผู้อื่น แล้วก็เคารพตัวเองนะคะ รู้จักให้เกียรติผู้อื่นนะคะ ให้เกียรติว่าผู้อื่นเนี่ยก็มีสิ่งดีๆในแบบฉบับของเขานะคะ แล้วก็ มีบางอย่างที่เขารู้แต่เราไม่รู้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองเป็นน้ำเต็มแก้วนะคะ จนไม่ฟังหรือว่า ไม่ ไป เป็นศัตรูกับคนอื่นตลอดเวลานะคะ แล้วก็รู้จักคุณค่าในสิ่งใกล้ๆตัวด้วย ฝึกมองให้เห็นในสิ่งดีท่ามกลางเหตุการณ์ทุกๆอย่างนะคะ เอ่อ มีแบบฝึกหัดง่ายๆที่ ที่ มีคนเคยแบบว่า ทดสอบมาแล้วมัน แล้วมัน มัน work นะคะ ก็คือบางคนอาจจะใช้วิธีมีสมุดโน้ตเล็กๆนะคะ หรือจดไว้ในสมาร์ท ไอตัวสมาร์ทโฟนก็ได้นะคะ บันทึกเรื่องดีๆที่เรา พบเจอในแต่ละวันนะ สิบข้อนะคะ ทุกวันเนี่ยเราก็ จดบันทึกว่าเรามีเหตุการณ์ดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างสักสิบข้อนะคะ แต่บางคนถ้าเกิดว่ามันมากกว่าสิบข้อก็สามารถจดเพิ่มไปได้เนาะ ซึ่งการทำแบบนี้ทุกๆวันน่ะมันจะทำให้เราเปลี่ยนโฟกัสจากการที่เราไปโฟกัสแต่เรื่องที่ไม่ดีนะคะ ทำให้เราเริ่มมามองหาว่าเอ้ยมันมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิตบ้างนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เราปรับทัศนคติได้นะ ข้อสามก็คือการมีเป้าหมายแล้วก็หมั่นฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอนะคะ อาจจะเริ่มจากการหางานอดิเรกใหม่ๆนะคะ เพื่อให้ให้เราแบบฝึกฝนเพื่อที่จะทำมันให้ได้นะคะ แล้วก็มีเป้าหมาย ต่อ สิ่งต่างๆ สิ่งเล็กๆ ไม่ต้องไม่ต้องใหญ่มากก็ได้นะคะ แล้วทำให้มัน บรรลุเป้าหมาย ซึ่งการทำแบบนี้เป็นประจำอ่ะ มันจะช่วยทำให้เราอ่ะเลิกไปสนใจคนอื่นมากเกินไปนะคะ ลดการตำหนิคนอื่นให้น้อยลงเนาะ เพราะว่าเวลาทั้งหมดเราเนี่ยมาโฟกัสอยู่กับการที่กับเป้าหมายของเรา แล้วก็การฝึกฝนตัวเองนะ ข้อที่สี่ก็คือมีการฝึกสตินะคะ แนะนำให้ฝึกสติจดจ่อกับสิ่งตรงหน้านะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปหมกมุ่นกับเรื่องในอดีตที่มันผ่านมาแล้วเนาะ หรือว่าไปกังวลกับอนาคตที่มันยังไม่เกิดขึ้น ที่ล้วนทำให้เราเครียดโดยไม่จำเป็นนะคะ การที่เราอยู่กับลมหายใจตัวเองให้เป็นนะ รู้สึกถึงลมหายใจเข้าออกนะคะ ผ่านจมูก อันนี้เป็นตัวช่วยที่ดีนะคะ เพราะว่าคนเราอ่ะไม่มีทางที่จะโฟกัสสองอย่างพร้อมๆกันได้ คือตราบใดที่เรายังมีสติอยู่กับลมหายใจตัวเองเนี่ย เราก็จะไม่สามารถจะไปคิดเรื่องของอนาคต หรือว่าไปคิดเรื่องของอดีตได้นะคะ มันก็จะทำให้เรา อยู่กับตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็เลิกหมกมุ่นกับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะ ข้อห้าก็คือ ลองเปลี่ยนความเครียดที่ทำร้ายสุขภาพไปเป็นความเครียดที่ดีต่อสุขภาพ ความเครียดมันจะดีต่อสุขภาพได้ยังไงนะคะ คือจริงๆเนี่ยความเครียดการตอบสนองต่อความเครียดของเราอ่ะมีสองแบบใหญ่ๆเนาะ ความเครียดที่มันทำลายสุขภาพก็คือความเครียดที่เรารู้สึกว่าเราถูกคุกคามนะคะ กลัววิตกกังวลหรือว่าทำให้เกิดความละอายใจเกิดขึ้นนะ อันนี้เป็นความเครียดที่ไม่ไม่ดีต่อสุขภาพเนาะ ร่างกายจะปิดการทำงานทันทีนะคะ หลอดเลือดต่างๆก็จะหดตัวนะ เลือดก็จะไปเลี้ยงสมองน้อยลงนะคะ เวลาเรามีความเครียดแบบนี้สมองจะคิดอะไรไม่ค่อยออกนะคะ แต่ในขณะที่ความเครียดที่ดีอ่ะคือความเครียดที่เรารู้สึกท้าทาย ความเครียดที่เรารู้สึกตื่นเต้นอยากจะทำนะคะ หรือว่าต้องการจะเอาชนะมันให้ได้เนาะเป็นความเครียดที่ทำให้เรารู้สึกมีความหวังนะคะ เอปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายจะไม่เหมือนกันเลยเนาะ พอเรามีความเครียดที่ดี ความเครียดที่ท้าทายเนี่ย เราจะร่างกายจะระดมทรัพยากรทั้งหมดที่เรามี ออกมานะคะ แล้วก็เลือดก็จะ เอ่อได้รับออกซิเจนเพิ่มขึ้น มีการสูบฉีดไปไปเลี้ยงสมองที่มากขึ้น แล้วก็ไปเลี้ยงหัวใจเพิ่มขึ้นด้วย ทำให้แบบร่างกายพร้อมที่จะ ที่จะเผชิญกับความเครียดนั้นๆนะคะ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเหล่านี้มันเหมือนกับตอนที่เรากำลังจะออกกำลังกายนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่ามันเป็นความเครียดที่ดีเนาะ การการที่เราเปลี่ยนการตอบสนองความเครียดของเราเนี่ยจากความเครียดที่ไม่ดี ที่เราแบบวิตกกังวล เรารู้สึกละอาย หรือเรารู้สึกกลัวต่างๆนะคะ กลายมาเป็นความเครียดที่มันท้าทายเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ความเครียดมันหายไปนะคะ เพียงแต่ว่าเราเลือกวิธีการตอบสนองที่เป็นทางบวกมากขึ้นนะคะ มันจะทำให้เรามีพลังแล้วก็มีสมาธิในการที่จะทำสิ่งนั้นๆมากขึ้นนั่นเองเนาะ คือร่างกายของคนเราเนี่ย มันตรงไปตรงมานะคะ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีความเครียดเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ว่า เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดจากสิ่งที่เราเผชิญอยู่ตรงหน้าณขณะนั้นจริงๆ หรือว่าเป็นความเครียดที่เราวิตกกังวลถึงอนาคต หรือเราเอาเรื่องเก่าๆเนี่ยมานั่งคิดนะคะ แล้วเราเครียด ร่างกายจะไม่รู้หรอกว่ามันมาจากทางไหนนะคะ แต่รู้แต่ว่าตอนนี้เราเครียดนะ เวลา เวลาที่เราเครียดร่างกายก็จะตอบสนอง ให้เหมือนกับว่าเราเนี่ยกำลังเผชิญกับอันตรายอยู่นะคะ ร่างก็จะแบบโอ้โหระดมทุกอย่างเลยนะ ซึ่ง การที่เราทำแบบเนี้ยบ่อยๆนะคะ มันก็จะทำให้ร่าง ไอ้ร่างกายเราเนี่ยผลิตฮอร์โมนความเครียดออกมาเยอะเกินไปนะคะ ดังนั้น สิ่งที่หมอพูดไปทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อจะบอกว่านะคะ เราควรจะ มีการ ปรับเปลี่ยน ในทัศนคติบางอย่างนะคะ แล้วก็พฤติกรรมบางอย่างที่ มันมีผลทำให้เราเครียดง่ายกว่าคนทั่วๆไปนะคะ เพื่ออะไรก็เพื่อให้เราลดโอกาสที่จะเกิดภาวะความเครียดสะสมจนร่างกายเนี่ยมีการอ่อนล้าเพราะว่าผลิตฮอร์โมนความเครียดออกมาเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็ จะจะได้ทำให้ร่างกายเนี่ยไม่แก่เร็วเนาะ เซลล์ไม่ตายเร็วนะคะ โอเค ก็ สำหรับวันนี้นะคะ หมอก็ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะคะนะโดยเฉพาะคนที่รู้สึกว่าตัวเองเครียดง่ายกว่าปกตินะคะ ถ้าเกิดว่ามี บุคลิกภาพอะไรบางอย่างเนี่ยที่เราไม่เคย ไม่เคยคิดถึงว่าอันเนี้ยมันทำให้เรา เครียดง่ายกว่าคนทั่วๆไปนะคะนะแล้วเราปรับปรุงซะนะมันก็จะทำให้เกิดผลดีต่อทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะคะ อันนี้มีคำถามอะไรไหมเอ่ย อ๋อ คุณวศินทร์ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ก็ คุณถ้ายังมีลมหายใจยังไงต้องไปต่อ ข้อห้านี้เป็นบ่อยเลยค่ะ <laughs> ใช่ใช่ เรื่องการหมกมุ่นก็คือ หลายคนเป็นนะคะนะ คือไอ้ ไอ้สิ่ง ไอ้สิ่งที่แบบว่า สิ่งที่ทำให้เราเจ็บช้ำ เรารู้สึกแบบอับอาย ไม่พอใจอะไรทั้งหลายเนี่ย คือ มันจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นแค่ไม่กี่นาทีเนาะ แต่ว่าเหมือนเอา เหมือนแบบมีดแทงเราเนี่ย แต่ว่าเราอะหยิบมีดขึ้นมาแทงแทงซ้ำๆซ้ำๆ อันเนี้ยเป็นพฤติกรรมที่ต้องระวังนะคะ ฝึกอยู่กับลมหายใจตัวเองให้มากขึ้นนะคะ เพื่อจะลดการที่เอาเรื่องของในอดีตเนี่ยมาพูดมาคิดซ้ำๆเพื่อทำร้ายตัวเองนะคะ
ฝึกอยู่กับลมหายใจตัวเองให้มากขึ้นนะคะเพื่อจะลดการที่
คุณรัชดาสวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะนะคะ
เรื่องของในอดีตมาพูดมาคิดซ้ำๆเพื่อทำลายตัวเองนะคะ
โอเค ถ้างั้นสำหรับวันนี้นะคะ หมอก็ขอจบเพียงเท่านี้ พบกันวันจันทร์หน้า สวัสดีค่ะ
โอเค ถ้างั้นสำหรับวันนี้นะคะหมอก็ขอ จบเพียงเท่านี้พบกันวันจันทร์หน้าสวัสดีค่ะ